สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพัทรวดีช่องกลางรหัสนักศึกษา nr 6351187192ค่ะสวัสดีครับผมชื่อนายนัทวุฒิุทธรักษารหัส6151192524สูตรการเรียน nr ครับสวัสดีครับผมชื่อนายไพศาลวงศาชัยรหัสนักศึกษา nr 6351187095ครับ นิฮ่าวเหล่าซือวอเตอร์หมิงจื่อชื่อเปียดาปกาโลเซลชุนขาหลิวซานอูอีอีปาซีเออู่ซีนิฮ่าวเหล่าซือวอเตอร์หมิงจือชื่อนาวัตปาโคทังแชเฉิ่งขาหลิวซานอู่อีอีปาซีเออูวอู่นิฮ่าวฮวนหยินกวางหลิน 你好，你先买什么？请问有眉笔和绳剪毛钩吗？有在，塞西门的前面，眉笔就在剪毛钩的旁边。收到了，谢谢。 หวอเมินเย่าหมายเตอร์รียงผิงโยนาเซียหวอ้านขานหนีคานหวอเมินอีจิงไหมเลือกเื่อเสียเชียงเจียวเกาเฮอผางซื่อหมี่เฟินซี่หยาบผังมังมะดชิงเหวินโยเจ๋อเสี่ยชาผิงมาเจ้าเดิงกวัวลาย hào tự xia xia Su tô Nhiến tiêu Chí mừng mai Liên cử ba Hào hái ở phần đi dị nè Xin vân chân đi dị chảy nài Chảy nài khăn tàu lỡ ma. Khăn mà xia xia อีกงตัวเสาเสียงอีกงอูป่ายเออชื่ออู่จูใจชื่อกงอูเสี่ยวเปียวเสี่ยวเปียวเสียงเหมียนชื่อจงข่ายเสียงหนินเคร่ีเสี่ยวชื่อ ใช่โยงจริงไม่有用เนอะถ้าคุณมาหัวต้งชางผินทูชื่อเจ๋จางสียวเปยวโจเคยีหนินเต้าเจอ๋อโคหัวโต้งยังผินโย่นหนเชี่ยนินเคยี ข้างหน้าบ้านเจอ海报ช่างเหมียนตงชื่อหัวโตช่างผิงซื่อเต้าเลอเสียเสียหนิ้นห่เสี้ยงเยี่ยบีเตอตงซี่มะ不需要了谢谢หนิ้นซื谢谢่อฟู่เสี่ยนจิน 还是用信用卡付款。我真白福建人。肖宁、刘百朱、宁七十五朱、说好好的，谢谢。谢谢欢迎再叫，光临